อ้าวแฟนเก่า สั่งไม่เกิน2 อย่างอีกแล้ว ฉันเคยบอกแล้วใช่ไหมเวลาพาแม่มากินข้าวเนี่ยก็ให้แกได้กินของดีๆบ้าง
แม่บ้าบออะไรอันเนี้ยแฟนกูเว้ย
อุ๊ยขอโทษนะคะคุณป้างั้นหนูขอเลี้ยงข้าวมื้อนี้แทนคำขอโทษนะคะ
ไม่ได้ละ ที่รักได้ยินไหมเมื่อกี้มันเรียกที่รักว่าป้าได้ยินป่ะเออเนี่ยปล่อยไว้ไม่ได้ละเดี๋ยวพี่จะไปจัดการมัน
จัดการยังไง
ก็ไปแย่งมันจ่ายตังค์ไงมันจะได้เสียหน้า
ดีดีมากให้มันรู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผ มันพลาดแล้วแหละที่มันมาดูถูกคนจมูกโตอย่างพี่เนี่ย
ถือว่าชมแล้วกันไม่เป็นไร เจอกัน
คิดเงินค่ะเฮีย รวมบิลของโต๊ะ8ด้วยนะคะ
ไม่ได้ครับเดี๋ยวก่อน <coughs> มือเนี้ยผมจ่ายเองครับเฮียเฮียเอาบิลทั้งสองโต๊ะเนี่ยเอามาให้ผมเลยผมจ่ายเอง
ไม่ดีมั้งผมว่าจ่ายใครจ่ายมันดีกว่า
ใช่ไม่ดีมั้ง
นี่เธอดูถูกฉันหรือฮะหาว่าฉันไม่มีตังค์จ่ายได้ไงฮะฉันมีตังค์จ่ายนะย่าจะบอกให้
นี่ไอ้น้องพี่เตือนเองแล้วนะแล้วอย่าหาว่าพี่ไม่เตือนล่ะ อ่ะเนี่ยบิลทั้งหมด
ฮะ นี่พวกมึงยัดอะไรเยอะขนาดนี้เนี่ย
โต๊ะจีน50โต๊ะ
โต๊ะจีน50โต๊ะ
งานออกเดือนลูกชายฉันอะ
โอ้ตายแล้วเฮ้ย
นี่มันอะไรกันอะทำไมบิลมันเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย
บิลโต๊ะจีน50โต๊ะ
โต๊ะจีนอะไร
งานออกเดือนลูกชายอะ
ลูกชายใคร
ลูกชายเขาสิ
ลูกชายมึงอะสิไม่ว่าถึงจะจ่ายแทนมันอะ
ลูกชายเขาไม่ใช่ลูกชายเรา
<laughs> สมน้ำหน้า
ขอบคุณแทนลูกชายฉันด้วยนะ บาย
หลงกลมันอีกแล้วกู เจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนคือควาย โอ้ เป็นควายอีกแล้วกูแย่จัง
เอาสแกนใจสิ
ที่รักฉันขอเงินหน่อยดิ200 บาท
ไม่มีอ่ะ
ฉันรู้นะว่าพี่เมียขอหน่อยนะ200ฉันต้องรีบใช้อ่ะ
ไม่มี
แล้วจะให้ฉันทำยังไงอ่ะต้องรีบใช้จริงๆ
ทำไงกันเหรอไปปล้นสิ
ได้งั้นพี่คอยดูแล้วกัน ที่รักเมื่อกี้ใครอ่ะ